กว่าหนึ่งสัปดาห์เต็มที่มวลน้ำมหาศาลท่วมสูงครอบคลุมทั่วเมืองสกลนครกินเนื้อที่เป็นวงกว้างกว่า เก้าพัน ตารางกิโลเมตรซึ่งนี่ถือเป็นวิกฤตการณ์ภัยธรรมชาติรุนแรงในแง่ปริมาณน้ำและจำนวนชาวสกลนครที่ได้รับผลกระทบในรอบ สี่สิบ ปีแบบจำยอม ขณะที่ธนวัฒน์จารุพงศกุลอาจารย์ภาควิชาธรณีวิทยาชวนกางแผนที่เปิดผังเมืองสาวสาเหตุน้ำท่วมหนักในเมืองสกลนครครั้งนี้ว่าไม่ใช่เพราะเพียงสภาพอากาศที่แปรปรวนพิสดารแต่เพราะยังมีอีกสามปัจจัยสำคัญทั้งการบริหารจัดการน้ำการรุกรานพื้นที่หน่วงน้ำและภูมิศาสตร์เมืองที่เอื้อให้น้ำทะลักฉับพลัน
เราพบว่าทั้งยี่สิบกว่าทั้งเขื่อนทั้งอ่างเก็บน้ำเนี่ยเราพบว่า ก่อนหน้านี้สักหนึ่งเดือนเนี่ยเราเช็คข้อมูลไปเราพบว่าน้ำค่อนข้างจะเยอะ นะครับบางบางบางอ่างเก็บน้ำเนี่ยประมาณสัก เจ็ดแปดอ่างเก็บน้ำเนี่ยน้ำเกินร้อย พูดง่ายคือไม่ไม่พร้อมที่จะรองรับเรื่องของตัวปริมาณฝนที่จะตกครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสาเหตุนะครับแล้วโดยเฉพาะว่า เขื่อนที่เกิดการชำรุดนะครับมีการกัดตรงนี้เนี่ยเราพบว่าเขื่อนตัวนี้เขื่อนห้วยทรายขมิ้นนะครับ มันไม่ใช่ลักษณะของของอ่างเก็บน้ำเดียวๆมันจะมีลักษณะอ่างครับเราเรียกว่าอ่างพวง ข้างหน้าตรงนี้มันจะมีอยู่อีกสี่อ่างนะครับอ่างทรายหนึ่งทรายสองทรายสามแล้วก็อีกอ่างหนึ่งอ่างเหล่านี้เนี่ยเราพบว่ารวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเจ็ดหกเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรเราพบว่า อ่างทั้งทั้งซีรีส์เนี่ยทั้งห้าตัวเนี่ย น้ำเต็ม เต็มมาโดยเฉพาะอ่าง อ่างห้วยทรายขมิ้นเนี่ยเราพบว่า น้ำเต็มตั้งแต่เดือนพฤษภา และปัจจัยที่สามเนี่ยก็คือเนื่องจากความเจริญ ของเมืองสกลนครเนี่ยโตเร็วมากนะครับถนนหนทางเนี่ยมีการสร้างมากขึ้นก็มีการไปขวางพอขวางเสร็จเนี่ยมันทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นพอสูงขึ้นเนี่ยมันก็เอ่อตัวหนองหานเองในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่หนองหานซึ่งเราจะเปรียบเทียบได้เหมือนเหมือนกับแก้มลิงที่ขนาดใหญ่ มีการถูกบุกรุกทั้งภาค เอกชนและภาครัฐทำให้ตัวขนาดของหนองหานเนี่ยนะฮะ มีมีมีขนาดเล็กลง งั้นการรองรับน้ำใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาเกิดฝนที่มากกว่าปกติเนี่ยจะรองรับ ไม่ได้
ด้านนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือวสท
ครับ อันนี้อันตรายมากเพิ่มน้ำตัวแข็งท่วมมากๆ
ร่วมถอดบทเรียนผ่านการศึกษาสภาพการใช้พื้นที่ทั่วประเทศที่น้ำท่วมบ่อย
อะไร เวลามันเจอ
ก่อนจะเสนอให้รัฐบาลติดตั้งจี
ข้อสงสัยเหตุการณ์
พี เอสตามบ้านเรือนโดยเฉพาะในพื้นที่บริเวณใกล้เขื่อนและอ่างเก็บน้ำต่างๆเพื่อทราบจุดเสี่ยงหวังไขปัญหาให้ทันท่วงที
ก็ เข้าไปดู หลังจากนั้นอีกหนึ่งวันจะดับได้ คือตรงนี้คงดูได้เพียงคร่าวๆแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดผังเมืองจะต้องมาประกอบ กับเช่นที่เมื่อกี้ท่านอาจารย์อเนกบอกว่ามีการเก็บเรื่องเรื่องระดับชั้นความสูงนะไม่ใช่แค่บ้านอย่างเดียวแม้แต่ถนนก็ต้องช่วยด้วยถนนเนี่ยถ้าเกิดมาขวางลำน้ำปั๊บน้ำกว่าจะไปถึง หนองหานอย่างนี้ยกตัวอย่าง มันใช้เวลานานมากขึ้นเพราะฉะนั้นน้ำตามมาสมทบก็กลายเป็นน้ำเอ่อล้นขึ้นมาสุดท้ายที่สุดก็คือทั่วบ้านทำอย่างนี้ครับว่าเอา เป็นลักษณะของการป้องกัน เราเอาแผนที่ภาพถ่ายระดับ แผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่นหรือละเอียดกว่านั้น สุดท้าย ไล่มาเป็นลำดับว่าเรามี ระดับชั้นความสูงของพื้นที่ดินในแต่ละที่เขาเรียกว่า Digital Elevation Model แล้วเราจะบอกได้ว่าระยะเร็วสุดจะถึงตัวเมืองในระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีหรือ สอง ชั่วโมง อันนี้แหละครับ แล้วเราจะมาประยุกต์กับ ระบบของที่เราใช้ที่เราเรียกกันว่า Internet of Things อ่ะ Internet of Things ก็คือส่งขึ้นคลาวด์ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถที่จะเปิดดูจากสมาร์ทโฟนของตัวเองได้ว่าเขาเตือนภัยแล้วนะ อีกสองชั่วโมงต้องอพยพขึ้นที่สูง อย่างน้อยไม่ทันก็ต้องเอาของย้ายขึ้นชั้นบนได้ อันนี้คือเป็นเป็นแนวทางผมถึงจะ
กลไกเรายังไม่สามารถจะรองรับ พิบัติภัยขนาดนี้ได้ขนาดเล็กนะฮะ ถ้าสมมุติว่า อาทิตย์หน้าอาทิตย์โน้นหรือเดือนหน้ามี การแปรปรวนของภูมิอากาศที่มันใหญ่กว่านี้อันนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยว่าความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นยังไง ผมคิดว่าเหตุการณ์ที่เกิดกับสกลนครเนี่ยเราน่าจะถอดบทเรียน แล้วก็เอามาวาง ระบบในการที่ มองไปข้างหน้า เราเองเนี่ยเราขาดเรื่องของการที่จะถอดบทเรียนจริงแล้วเนี่ยเราก็ชวนให้ถอดบทเรียนตั้งแต่ปีห้าสี่เหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เกิดครั้งแรก
ภัยธรรมชาติเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ และการเตรียมความพร้อมที่ไร้การแจ้งเตือนทำให้เกิดความเสียหายหนัก เช่นนั้นการถอดบทเรียนราคาแพงนี้ จึงเป็นสิ่งที่หลายหน่วยงานพยายามจัดการ สร้างโมเดลสำหรับการรับมือ เพื่อผ่อนหนักเป็นเบากับภัยครั้งต่อไปที่อาจเกิดขึ้น สุมารินอโรคา ข่าวจริงสปริงนิวส์ รายงาน